ถนนเส้นนี้เป็นถนนบ้านแปดหลังสู่บ้านสระกลอยนะครับผม และสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะนำเสนอที่ดินครับขนาด200ตารางวาครับเจ้าของบอกขาย 350,000 เท่านั้นติดกับถนนทางหลวงชนบทตรงนี้เลยนะครับนี่เลยไฟฟ้าก็มีมาให้เห็นแล้วนะครับผมน้ำประปาก็ขยายมาให้ถึงหน้าแปลงที่ดินแล้วนะครับ นี่อันนี้คือเพื่อนบ้านครับที่เพิ่งจะมาสร้างปลูกใหม่เลยนะครับผมแล้วก็แปลงตรงกลางนี้เองนะครับที่มีต้นไม้อยู่นะครับเดี๋ยวผมจะพาข้ามไปฝั่งนู้นเพื่อไปดูแนวขอบเขตของแปลง200ตารางวานะครับ ทางด้านขวามือนู้นนะครับเราก็จะเห็นเป็นบ้านหลังแดงๆนะครับยกพื้นขึ้นมานะครับด้านหน้านะครับเป็นรั้วกำแพงมีเหล็กซี่ลวดนะครับเพื่อให้ระบายความโปร่งนะครับไม่ทึบมากแล้วก็ด้านข้างจะเป็นรั้วลวดหนามนะครับถนนเส้นนี้นะครับถ้าเกิดเราวิ่งตรงไปข้างหน้านะครับตรงนั้นจะเป็นวัดขุนไทยธารามนะครับซึ่งอยู่ห่างจากเราเนี่ยเพียงแค่3กิโลเท่านั้นนะครับแล้วก็จะมี โรงเรียนนะครับสถานีอนามัยอบต.นะครับอยู่ในละแวกเขตนั้นนะครับที่ดินแปลงนี้ครับอยู่ห่างจากกรุงเทพเนี่ยเพียงแค่130กิโลเมตรเท่านั้นนะครับผมแล้วก็เราจะได้เห็นวิวเขาแบบนี้เลยสวยสดงดงามนะครับผม เนี่ยครับผม เดี๋ยวเราตามไปดูกันกับเนื้อที่200ตารางวาต่อนะครับแนวหลักเขตแปลงนี้ล้อมรั้วไว้แล้ว3ด้านตื้อตรงนี้นั่นเองนะครับอันนี้คือแนวเขตของเขานะครับผม ตรงเนี้ยด้านหน้า จะเหลือรัศมีประมาณราวๆ2เมตรนะที่เป็นรัศมีของถนนทางหลวงชนบทซึ่งในอนาคตครับมีโอกาสที่เขาจะขยายใหญ่ได้เพิ่มมากขึ้นนะครับผมที่ดินแปลงนี้ครับมีความลึกเข้าไปข้างในนะครับผมจนท้ายสุดนู้นนะครับผมอยู่ที่44เมตรนะครับแล้วก็ความกว้างของด้านหน้านะครับอยู่ที่18เมตรกว่าๆหน่อยเท่านั้นเองนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปสำรวจครับเนื่องจากว่าบ้านข้างๆครับเขาได้ขยายหม้อมิเตอร์น้ำมานะครับผมทำให้ ได้เห็นว่าตรงเนี้ยสามารถที่จะต่อน้ำประปามาได้เมื่อท่านมาอยู่ครับมีน้ำใช้แน่นอนเลยถัดไปตรงนู้นก็มีบ้านหลังใหญ่ปลูกสร้างขึ้นมาอีกหลังนึงนะครับผม แถวนี้จะค่อยๆมีคนขยายเข้ามาอยู่นะครับนี่เลยครับผม หม้อมิเตอร์อยู่ตรงนี้เองอันนี้คือของเพื่อนบ้านเรานะครับปึ๊บเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปสำรวจแปลงด้านในแปลงนี้นะครับรูปแปลงเนี่ยจะหันหน้าไปทางด้านทิศตะวันออกครับผมว้าวถือว่าดูดีเลยนะครับตื่นเช้ามาหน้าบ้านหันไปทางด้านทิศตะวันออกตอนเย็นด้านทิศตะวันตกเนี่ยก็จะมีวิวภูเขาเนี่ยให้เราได้เห็นกันบ้างนะครับผม แถวๆนี้จริงๆแล้วว่าได้เห็นวิวภูเขาล้อมรอบเลยนะครับผม เนี่ยครับไม่แน่ใจว่าในจอนี้ตอนนี้จะได้เห็นไหม แต่เพื่อนบ้านเนี่ยผมมองดูแล้วเป็นบ้านสร้างมาสวยงามมากแล้วก็สร้างโรงเรือนเก็บของแยกมาต่างหากอันนี้ผมยืนอยู่ตรงกลางบริเวณที่ดินนะครับกำลังเทิร์นกล้องให้ท่านได้เห็นว่าถ้าเกิดว่าเราเข้ามาอยู่ในที่ดินแปลงนี้แล้วรอบๆเราจะเห็นอะไรบ้างนะครับผม เนี่ยอยากจะบอกว่าแปลงข้างๆเขาถมขึ้นนะครับเพราะว่าตัวถนนน่ะตอนเขาทำอ่ะเขาถมหนีที่ดินเก่าของบริเวณชาวบ้านแถวนี้ใช่ไหมครับตรงเนี้ยก็เป็นบริเวณที่ดินเก่าของชาวบ้านเขานะครับถนนน่ะจะสูงกว่าพื้นดินของเรานะครับอยู่ราวๆประมาณ1เมตรถ้าเกิดว่าใครที่มาอยู่นะครับแนะนำว่าต้องถมครับควรที่จะถมทั้งแปลงนะครับแล้วก็ตรงที่มีรัศมีถนนเนี่ยเราก็ใช้วิธีการวางท่อระบายน้ำเอาไว้ก็ได้นะครับผมเพื่อที่จะเป็นตัวเชื่อมเวลาน้ำมาอะไรประมาณนี้ก็จะไหลไปตามทางของเขานะครับผมที่นี่น้ำไม่ท่วมแน่นอนครับผมแต่เราไม่ควรที่จะขวางทางน้ำนะครับเพราะว่ารัศมีถนนเนี่ยเขามีไว้สำหรับการระบายน้ำครับ นี่เลยเนี่ยบ้านนี้เขาวางแผนมาดีมากเลยนะครับก็จะมีต่อ น้ำเอาไว้นะครับสำหรับช่วงเวลาที่ใช้จำเป็นจะได้น้ำไหลแบบเสถียรนิดนึงนะครับผมด้านนู้นด้านหลังจะมีวิวภูเขาแบบนี้เลยเนี่ยครับแนวขอบเขตล้อมรั้วไว้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาสรุปการขายดีกว่านะครับหลังจากเห็นที่ดินครบสมบูรณ์แล้วแปลงนี้นะครับอยากจะบอกว่าลักษณะของดินนะครับจะเป็นลักษณะดินเหนียวปนทรายนะครับเดี๋ยวจะให้ดู ปุ๊บนี่ ประมาณอย่างนี้ เพราะฉะนั้นถามว่า พื้นที่200ตารางวาเนี่ยเราคงไม่ได้มา ทำการเกษตรใช่ไหมครับมาปลูกบ้านก็ถือว่าโอเคเพราะว่าดินเราก็ต้องถมใหม่อยู่แล้วเพียงแต่ว่าอาจจะต้องเลือกดินที่มาถมนะครับ200ตารางวา 350,000 ตำบลรางสาลี่อำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีใครสนใจนะครับก็นัดเข้ามาชมนะครับจะซื้อจะขายก็ได้เลยโทรหาผมณัชนนท์ 0922635563 ครับแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเพจ Facebook รวมไปถึง YouTube Channel ด้วยนะครับบ้านและที่ดินทำเลดีครับซื้อขายที่ดินทั่วราชบุรีและทั่วไทยนะครับผมเราวันนี้ผมณัชนนท์ไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย